สวัสดีค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านราคาถูก และต้องการซื้อเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับตัวเอง ฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ บ้านหลังนี้ไม่ต้องต่อรองราคาให้เหนื่อยค่ะ เพราะว่าเจ้าของโครงการลดราคาให้เองเลย ก่อนอื่นจะพาเข้าไปดูบริเวณรอบๆบ้านก่อนนะคะ ภายในบ้านจะจอดรถได้1คันค่ะ ตัวบ้านจะยกพื้นสูง เป็นบันไดขึ้น3ขั้น เพื่อป้องกันแมลงสัตว์มีพิษเข้าบ้าน เดี๋ยวพาไปดูบริเวณรอบๆบ้านกันนะคะ โครงการปูหญ้าไว้ให้เรียบร้อยแล้ว มองดูสีเขียวสบายตามากเลย และที่สำคัญมันมีพื้นที่กว้างมากเลยนะทุกคน นั่งกินหมูกระทะนอกบ้านมันเหมาะมากเลยนะ ทีนี้เราจะพาเข้าไปดูตัวบ้านกันค่ะ บอกเลยว่าเข้าไปดูตัวบ้านเนี่ยพดขนลุกเลยนะ เพราะบ้านสวยมาก ประตูบานเลื่อนเข้าบ้านนะคะ จะเป็น2บานติดกัน ตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการขนย้ายสิ่งของไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์หรือว่าโต๊ะตู้เตียงที่มีขนาดใหญ่ ห้องแรกที่เจอ Living Room ค่ะ ซึ่งมีขนาดความยาวถึง 12 เมตรด้วยกัน หน้าต่างรอบทิศบ้านหันหน้าไปทางทิศทางลมค่ะ และที่สำคัญมีห้องเก็บของใต้บันไดให้ด้วย สำหรับห้องน้ำชั้นแรกนะคะ บอกเลยว่าสวยอลังการมาก แขกไปใครมาขอเข้าห้องน้ำบ้านหลังนี้ อวดได้ไม่อายใคร เดี๋ยวเราไปดูห้องครัวกันต่อเลย สำหรับห้องครัวนะจะมีเคาน์เตอร์ครัวให้ด้วย กว้างขวางพอสมควร ที่สำคัญคือมีหน้าต่างไว้ระบายอากาศได้ด้วย ถัดมาก็จะเป็นประตูสู่หลังบ้านนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมชั้น2 ในการขึ้นบันไดเราไม่ต้องเปิดไฟเลยก็ได้ เพราะว่าบ้านจะมีหน้าต่างรอบทิศ แล้วก็แสงสว่างก็จะเข้ามารอบทิศเช่นกัน ทำให้การขึ้นบันไดเนี่ยไม่ต้องกลัวตกบันไดเลย เพราะว่ามันสว่างมาก ชั้น2จะมีห้องนอนอยู่ทั้งหมด 3 ห้องนอน แล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่ชั้น2 2 ห้องน้ำด้วยกัน เราไปดูห้องนอนห้องแรกกันค่ะ ขึ้นบันไดมาจะอยู่ทางฝั่งซ้ายมือสุดนะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องนอนที่มีความโอ่อ่า มีเพดานที่สูง มีหน้าต่าง1ทิศ เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่ชอบแสง ต่อไปเป็นห้องนอนห้องที่2นะ ห้องนอนห้องที่2จะอยู่ติดกับห้องนอนที่1 มีความโอ่อ่าโปร่งโล่งสบาย มีหน้าต่างอยู่2ทิศด้วยกัน เหมาะมากสำหรับคนที่ชอบแสงแดด นี่เลยตรงนี้เราชอบตรงบริเวณนี้มากเลย ไว้สำหรับเป็นห้องทำงานเล็กๆของเราได้อย่างสบายเลย ต่อไปจะเป็นห้องน้ำที่อยู่บนชั้น2ห้องแรกนะคะ ตัวนี้จะอยู่ตรงกลางระหว่างห้องนอนที่1ที่2แล้วก็ห้องที่3 ซึ่งห้องน้ำเนี่ยก็จะมีแยกส่วนแห้งและส่วนเปียก และมีช่องระบายอากาศถึง 2 ช่องด้วยกัน คือแบบดีไซน์การออกแบบเลิศมากค่ะ ต่อไปเราจะไปดูห้องนอนห้องที่ 3 กันนะคะ ห้องนอนห้องที่ 3 นี้จะมีความกว้างมาก มีความโอ่อ่า มีความหรูหรา มีความสะดวกสบายมากๆ ที่สำคัญก็คือจะมีห้องน้ำในตัว ในห้องน้ำจะแยกในส่วนเปียกและส่วนแห้ง ซึ่งจะมีฉากกั้นไว้ด้วย จะมีช่องระบายอากาศหน้าต่างอยู่ 2 ช่องด้วยกันนะ เดี๋ยวเราไปดูความพิเศษของห้องนอนห้องนี้กันนะคะ นอกจากจะมีความโอ่อ่าแล้วนะ ห้องนอนห้องนี้นะคะ จะมีหน้าต่างอยู่หลายทิศทาง ซึ่งทิศนี้เดี๋ยวเราพาไปดูนะคะ เราจะสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ด้านนอกของเราได้เลย ความพิเศษที่ลงตัวอีกอย่างหนึ่งก็คือมีระเบียงค่ะ ระเบียงตรงนี้นะคะจะเห็นวิวทิวทัศน์ และที่สำคัญก็คือ ทิศทางลม แค่เปิดประตูเข้ามาก็จะมีลมโกรกเข้ามาในห้องนอนแล้ว ซึ่งจะเป็นความพิเศษที่ลงตัวมากๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ พาชมบริเวณรอบๆบ้าน และในตัวบ้านทั้งหมดแล้ว เพื่อนๆตัดสินใจกันได้หรือยัง อยากจะตะโกนตอนนี้เลยค่ะว่าคุ้มมาก